โต๊ะโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่า10ภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต ตอนที่ 7 ห้องเรียนที่เป็นตู้รถไฟ เมื่อโตโตจังไปถึงตู้รถไฟ ตู้ที่ครูใหญ่พามาดูเมื่อวาน แล้วก็บอกว่าเป็นห้องเรียนของเธอนะ ในสนามหน้าโรงเรียนยังไม่มีใครเลย ตู้รถไฟแบบเก่ามีประตูซึ่งเปิดออกข้างนอก เมื่อโตโตจังใช้มือทั้งสองข้างจับลูกบิดประตู ดึงมาทางขวามือ ประตูก็เปิดออกอย่างง่ายดาย โตโตจังรู้สึกตื่นเต้น เมื่อค่อยๆชะโงกศีรษะเข้าไปดูข้างใน โอ้โห ถ้าอย่างนี้แล้วก็ เวลาเรียนหนังสือก็เหมือนกับได้นั่งรถไฟไปเที่ยวด้วยสิ โอ้ย หิ้งวางของและหน้าต่างยังอยู่ในสภาพเดิมเหมือนรถไฟจริงๆ ที่แปลกก็คือ ตรงที่นั่งคนขับมีกระดานดำแขวนอยู่ แล้วเก้าอี้ผู้โดยสารซึ่งเป็นแถวยาวๆถูกรื้อออก ตั้งโต๊ะแล้วเก้าอี้นักเรียนหันไปทางด้านหน้ารถ ราวเกาะก็ถูกรื้อออกไป นอกจากนั้นแล้ว เพดานรถและพื้นรถก็ยังเหมือนเดิม โตโตจังถอดรองเท้าก้าวเข้าไปข้างใน แล้วลองนั่งลงบนโต๊ะตัวหนึ่ง เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้ไม้เหมือนที่โรงเรียนเก่า แต่นั่งสบายจนไม่อยากจะลุก โตโตจังดีใจมาก หมุนตัวไปหมุนตัวมา แล้วก็สัญญากับตัวเองว่า โรงเรียนดีๆอย่างนี้น่ะ จะไม่ยอมขาดเรียนเลยสักวันหนึ่ง โตโตจังมองไปนอกหน้าต่างรถไฟ ซึ่งรถไฟก็จอดอยู่แท้ๆ แต่เพราะต้นไม้ถูกลมพัดพลิ้วไปมา หรืออย่างไรก็ไม่รู้ทำให้รู้สึกเหมือนว่ารถกำลังแล่น ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย โตโตจังอุทานออกมา แล้วก็แนบแก้มกระจกหน้าต่าง แล้วร้องเพลงที่แต่งขึ้นเองเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ดีใจมากๆ ดีใจจัง เอ้า ดีใจจัง เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้ก็พอดีมีคนขึ้นมาบนรถ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนั้นเปิดกระเป๋าสะพายของเธอออก หยิบสมุดและกล่องดินสอขึ้นมาวางบนโต๊ะ และเขย่งตัวขึ้นเพื่อเก็บกระเป๋าไว้บนหิ้ง รวมทั้งถุงใส่รองเท้าแตะด้วย โต๊ะโตจังเลิกร้องเพลง แล้วก็ทำตามเธอ เด็กที่ขึ้นมาบนรถไฟคนต่อไปเป็นเด็กผู้ชาย เขายืนอยู่ที่ประตู แล้วเหวี่ยงกระเป๋าหวือขึ้นไปบนหิ้งโครม เหมือนกับโยนลูกบาสเกตบอลแต่กระเป๋าใบนั้นกระดอนกลับมาที่พื้น เขาร้องว่าเฮ้ยใช้ไม่ได้ แล้วก็โยนใหม่อีกทิ้งในขณะที่ยืนอยู่ที่เดิม คราวนี้กระเป๋าก็ถูกเหวี่ยงขึ้นไปบนหิ้งอย่างสวยงามเด็กคนนั้นร้องว่า ใช้ได้ และแล้วก็ร้องว่าใช้ไม่ได้ แล้วก็ปีนขึ้นไปเปิดกระเป๋า หยิบกล่องดินสอแล้วก็สมุด แล้วก็ของจิปาถะ ลงมาเขาคงหมายความว่า ลืมหยิบของเหล่านั้นออกมาก่อนโยนกระเป๋าขึ้นบนหิ้งนั่นเอง เด็กๆทั้งหลาย คนนู้นมั่งคนนี้มั่งก็ทยอยขึ้นมาบนรถ ครบจำนวน9คน นักเรียนชั้นประถมหนึ่งของโรงเรียนโทโมเอะ มีจำนวนเท่านี้เอง แล้วเด็กๆทุกคนก็เป็นเพื่อนร่วมตู้รถไฟโดยสารเดียวกันเอาละครับก็จะเห็นว่า วันนี้เนี่ยโตโตจังเนี่ย ได้ ประสบความสำเร็จเหมือนในฝันนะครับโตโตจังอยากที่จะ เป็นคนที่ เป็นคนเก็บตั๋วรถไฟเป็นคนที่ได้ขึ้นรถไฟไปเที่ยวโดยรถไฟนะครับ ก็ห้องเรียนที่เป็นตู้รถไฟ ในบทนี้ ก็จะตอบคำถามนี้ได้ว่าจินตนาการของเด็กเล็กๆนะครับ 6-7 ขวบเนี่ย ใฝ่ฝันว่าจะได้ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวเล่นที่นั่นที่นี่แม้แต่หน้าต่างธรรมดาเนี่ย ก็ยังจินตนาการออกมาว่า มันมีวิวผ่านไปมี ไปที่นู่นที่นี่ได้เพราะว่าจินตนาการของเด็ก ในระหว่าง อนุบาลนะครับถึง ประถมต้นเนี่ย เด็กก็จะมีจินตนาการที่เลอเลิศ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี แรงบันดาลใจหรือแรงขับเคลื่อนที่จะคิดอะไรก็ได้ มากมายเหนือมนุษย์ ที่โตขึ้นไปนะครับคิด เขาจะคิดวาดภาพ ผมเคยทดลองนะครับเลี้ยงลูกตอนอายุขนาดนี้ ก็จินตนาการให้ลูกเขาจินตนาการ ลูกนะ พ่อ จะเล่ากลให้ฟังไม่ใช่เล่นกลให้ฟังนะเล่ากลให้ฟัง นี่นะนี่ดูมือนะมือเปล่าๆพ่อนะ พ่อจะเสกไข่ออกมาตามนิ้วนะแล้วก็เสก นี่ไข่ออกมาแล้วนี่ไข่ออกมาตามนิ้ว1ใบ2ใบ3ใบ โอ้ปรากฏว่าลูกสาวดีใจมากกระโดดตบมือเฮ้เก่งจังเลยเห็นไหมเขาจินตนาการเขาเล่นไปกับเราได้นี่คือจินตนาการของเด็กเล็กๆพอเด็กโตขึ้นหน่อยเขาก็จะไม่เอาละเขาก็จะเอาเป็นเล่นกลจริงๆเห็นจริงๆไข่ต้องมาตามนิ้วออกมาได้จริงๆนะครับ แต่เด็กเล็กๆเนี่ย สามารถที่จะจินตนาการออกมาตามที่เราบอกแล้วเขาจะคิดได้ทันคิดเก่งนะครับ วิธีเล่นของเขาเหมือนกับ เอาทรายมาเอาใบไม้มานะครับ เอา ไม้ไผ่มาแล้วทำเป็นเขียงทำเป็น ใบไม้ก็เหมือนกับเส้นก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารมาหั่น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 แล้วก็ สมมุติว่าอ้าวนี่เป็น ก๋วยเตี๋ยว ผัดซีอิ๊วเอาไปกินเอาไปกินนี่ใส่ผักหน่อยเอาไปกินนะ เอาน้ำมา แล้วก็ น้ำไปตักมาจากบ่อลูกอ๊อดนี่น้ำซุปลูกอ๊อดเอาซุปลูกอ๊อดไปกิน คนนึงก็ทำท่ากินเนาะสนุกสนานเล่นกันไปเล่นกันมา เห็นไหมครับว่าจินตนาการของเด็กวัยนี้ มันสนุกสนานโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์นะครับ คุณอย่าเอากาโม่อย่าเอาตุ๊กตาบาร์บี้มาเพราะเด็กจะสูญเสียจินตนาการอย่าเอาคอมพิวเตอร์มา ปล่อยเขาเล่นใต้ต้นไม้นะครับมีทรายมีดิน มีใบไม้มีลมนะครับ แล้วก็มีความไว้วางใจที่จะให้เขาเล่นแต่ เด็กวัยนี้ จะต้องบอกว่าหนูเล่นได้ถึงกี่โมงนะเข็มนาฬิกา ถึงเข็มสั้นถึงเลข12นะให้หยุดนะ ไปล้างมือ แล้วก็ เช็ดเท้านะถ้ามันเปื้อนก็ไปเปลี่ยนกางเกงอาบน้ำสมัย แล้วไปพบกันที่ โต๊ะอาหารนะอย่าให้ผิดเวลาเลยนะ นี่ก็ต้องฝึกไว้ครับเรื่องวินัยด้านเวลาฉันให้เข็มนาฬิกาเป็นหลัก เขาจะเป็นปฏิบัติตามแล้วก็โตขึ้นก็จะเป็นคนที่ ไม่ผิดนัด ครับปกติ เราไม่เคยฝึกลูกลักษณะนี้ คนไทยมักจะผิดนัดที่ครึ่งชั่วโมงเป็นประจำนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าตู้รถไฟเนี่ย ตู้เดียวนะสร้างจินตนาการให้เด็กเยอะ แล้วพอเด็กมีจินตนาการมีสีสันขึ้นมามีความคิดขึ้นมา เด็กก็อยากมาโรงเรียนนะครับ อาการที่เด็กไม่อยากมาโรงเรียนเช่นสร้างโรงเรียนเหมือนคุกอย่างเงี้ย เป็นตึกสีขาวนะครับเป็นเหมือนกับนั่นแล้วมีหอนาฬิกานะตึกขาวโพลนประตูก็หนัก นะเข้าไปห้องโถงก็โอ้โหเวิ้งว้าง ไม่มีอะไรลูกเล่นเลยเดินไปก็ว้าเหวอย่างเงี้ยเข้าไปในห้องก็โอ้โหเย็นเฉียบ ไอ้ลักษณะเนี้ยมันเหมือนกับคุกอะนะครับเพราะฉะนั้น ห้องเรียนสมัยใหม่เนี่ยเห็นไหมครับว่า การใช้ตู้รถไฟเนี่ยก็เป็นความคิดที่ดีหรือ การใช้ใต้ต้นไม้เป็นห้องเรียนก็เป็นความคิดที่ดีนะครับเด็กฉันทจิต พุทธบุตรที่อยู่ที่วัดภูผาสูงเนี่ย ใช้ริมหน้าผาเป็นห้องเรียนคือมีใต้ต้นไม้ต้นไทรบ้างต้นตะเคียนบ้างแล้วเราก็ปรับพื้นให้เรียบ ถึงเวลาจะเรียนเราก็เอาโต๊ะมาตั้งเอาเก้าอี้มาลากเก้าอี้เบาๆมา แล้วก็เอาลากกระดานมาเราก็ว่าการได้แล้วละเอาครูฝรั่งมาสอน ร้องเพลงมั่งสอนภาษาอังกฤษมั่ง เราจะเอาวิชาอะไรไปตรงนั้น เอาอะไรไปกินนะครับ หรือไปทำกิจกรรมอะไรไปปั้นดินไปวาดรูป บริเวณนั้นก็ได้ครับเพราะว่า เด็กจริงๆแล้วก็ไม่ต้องการที่จะถูกขังในห้อง ตอนนี้ในประเทศอังกฤษเนี่ย พยายามใช้ห้องที่มี3ด้านในญี่ปุ่นก็จะใช้เยอะนะครับ ห้องที่มีแค่3ด้านหรือ2ด้านเท่านั้นหมายความว่า ฝาห้องเรียนเนี่ยซึ่งปกติเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะถูกเปิดออกได้ด้านหนึ่ง ครับดัดแปลงให้เป็นเขาเรียก open plan เป็นโต๊ะเก้าอี้ไหลออกไปนอกห้องไหลไปที่ลานที่มีทราย ออกไปนอกห้องหรือว่าลานที่มีต้นไม้หรือไป outdoor เห็นทุ่งหญ้าไกลๆนะครับ เด็กก็ ไม่ได้ถูกขังในห้องแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยน ที่กันอยู่ตลอดเวลาคนนี้อยากจะนั่งตรงนี้คนนั้นอยากจะนั่งตรงนั้น คนนี้เอาเวลานี้15ทีนี้ เล่นอยู่ใต้โต๊ะอีก15ทีเอา ทุกคนเด็กทุกคนไปนั่งอยู่บนกองทรายแล้วก็ครูก็ เอากีตาร์ไปตัวนึง ร้องเพลงกับเด็กนะครับหรือไปสอนวาดรูปไปให้วาดรูปหรือไปปั้นดิน ดินน้ำมัน หรือคนหนึ่งนะครับ ครูก็เล่นดนตรีไป เด็กอีกคนอยากเต้นก็เต้นนะครับแต่เต้นไปมือก็ เขาจะมีสีชนิดหนึ่งนะครับจุ่ม บนนิ้วแล้วละเลง จะมีกระดานชนิดหนึ่งที่ลบได้ละเลง ไปตามลีลาของดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ จังหวะดนตรีได้บรรยากาศร่มรื่น ได้ สร้างเรื่องจังหวะของ สมองของชีวิตของตัวเพราะเด็กพวกนี้จะเป็นเด็กที่มีจิตใจที่ดี ไม่เป็นเด็กเก็บกดครับก็ วันนี้ห้องเรียนที่เป็นตู้รถไฟก็เป็น สิ่งที่สำคัญมากนะครับผมขอเรียนฝากไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือเป็นบ้าน ถ้าท่านทำให้ดูสนุกสนาน เหมือนดิสนีย์แลนด์นะครับ แต่คุณอย่าเอาสิ่งที่เป็นวิชาการใส่ลงไป นะครับเช่นจะต้องท่องสูตรคูณหรือจะต้องทำกอไก่ขอไข่ หรือต้องทำอะไรเอาออกนะครับพวกนี้เอาออกหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาออกอย่าไปทำนะครับ แล้วก็ให้เด็กใช้จินตนาการใช้สมองทางซีกขวา เช่นศิลปะงานดนตรีหรืองานสร้างสรรค์อะไร แล้วก็ใช้สมองซีกซ้ายโดย สอนให้เขาจัดเก็บ ให้เป็นที่ นะครับเรียงให้เป็นระเบียบ หรือให้ตรงต่อเวลาหรือพับ หรือเมื่อมีผ้าเช็ดโต๊ะเอาผ้าเช็ดโต๊ะไปหนีบ ไว้บนราวเนี่ยให้เรียงเป็นแถวให้เรียบร้อย เอาไม้กวาดไปวางไปแขวนไว้กับที่ ถังผงจัดให้ดีจัดโต๊ะให้ตรงเข้าที่เดิม อันนี้คือใช้สมองซีกซ้ายนะครับเขาเรียกว่า ordering คือการจัดระเบียบเหมือนกับจัดของ เข้า 7-Eleven เพื่อจะพร้อมจะขายนะหรือจัดโต๊ะ เข้าเป็นหมู่หรือเรียงเป็นแถวหรือเรียงเป็นชุดนะครับอันนี้สมองซีกซ้ายแต่ถ้าจินตนาการล้วนๆเนี่ย คิดประดิษฐ์อะไรหรือวาดภาพหรือใช้ดนตรีหรือใช้การเต้นหรือการทำคิด เรื่องขนมหรือคิดอะไรที่ใหม่ๆที่เป็นศิลปะจัดดอกไม้ เอาดอกไม้ มาจัดบนกระดาษนะครับ หรือจะตัด กรรไกร ตัดกระดาษเป็นรูปต่างๆอันนี้ก็จะใช้สมองซีกขวา เพราะฉะนั้น เด็กที่ฉลาดจะต้องใช้สมองสองซีก พร้อมกันตลอดเวลาซ้ายและขวาซ้ายและขวาตลอดเวลานะครับ อย่าให้เด็กเล็กเนี่ยอยู่นิ่ง เด็กก็ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดห้ามไปนั่งอยู่บนโต๊ะเฉยๆ เกินกว่า15นาทีนะครับเด็กจะทนไม่ไหว เด็กก็ต้องการไปกระโดดโลดเต้น เพราะว่าสมองบางส่วนเนี่ยสมอง เซเรเบลลัมสมองตรงท้ายทอยเนี่ยมันต้องทำงานอยู่ตลอดนะครับ ก็วันนี้ขอฝาก เรื่อง ห้องเรียนที่เป็นตู้รถไฟไว้ในจินตนาการของคุณครูและของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
松原とく消ゆるところ白穂の影は浮かぶ。星網浜に高くしてカモメは低く波に飛ぶ。見よ昼の海、見よ昼の海。しまやまやみにしるきあたりいさりびひかりあわし。夜波岸にゆるくして裏風軽くいさごふく。見よ夜の海、見よ夜の海。